中継白帝拳。
天鎖斬月。
เอาละฮะกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผม D-ROYSER นะฮะแล้วเราก็อยู่กันกับเกม bleach brave soul เช่นเคยนะ วันนี้ช่วงนี้ก็ยังไม่ค่อยมีอะไรใหม่ๆ เงียบๆนะ ก็เอาไอ้แคนดิสตัวนี้มารีวิวกันหน่อย ตัวที่ถือสายฟ้าเลยฮะ แล้วก็ใส่ชุดแบบ เซ็กซี่เลย นั่นแหละ มีปีกคล้ายสายฟ้าด้วยนะ แล้วก็มือสองข้างถือเป็นแบบสายฟ้าด้วย แต่สายฟ้าของเขาไม่ได้ออกเป็นสีฟ้านะฮะ แต่ออกเป็นสีออกแนวเขียวๆเหลืองๆนะฮะ ตัวนี้เป็นตัวเก่านะ ก็ ปัจจุบันก็คิดว่าอาจจะมีตัวใหม่เข้ามา น่าจะนะ ไม่ช้าก็เร็ว แคนดิส เป็นตัวตีใกล้นะฮะ แล้วก็ค่อนข้างเท่ เอฟเฟกต์ค่อนข้างสวยเลย ควินซี่ สแตนลิตเทิลครับ สังหารอรันคาฮะ <coughs> SP 798 ครับ SP น้อยไปนิดนึง อีกไม่นานก็อาจจะถูกปรับเป็นดาวแดงแล้วนะ ลิงก์ลด cool time แรง 12 ฮะ การโจมตีทั้งหมดเป็นการโจมตีใกล้แล้วก็ติดช็อตแน่นอนฮะ Ability ความเสียหายปกติ 20 ครับ แรง 20 ไม่ตาย 40 ลด cool time ถ้าโจมตีแรง 12% ครับ ขอบเขตถ้าโจมตีแรงทั้งหมด 20% ครับ skill กว้างครับสำหรับตัวนี้ ฮิตแรงบวก 1 ติดสถานะบวกอีก 5 วินาทีติดช็อตนานขึ้นฮะ มีลดค่าป้องกันครับ แล้วก็หลบฉุกเฉินบวก 2 ครับ ผมก็ได้มาตัวเดียวนะ เพราะฉะนั้นจะเบิกแต้ม SP ไปเลย ปึ๊บ หลังจากเบิกแล้วก็ 848 ครับ ก็จะแรงพอๆกับตัวปกติเลย <coughs> ตัวนี้เริ่มเก่านะ ก็เดี๋ยวใส่ของเป็น ใส่ลิงก์เป็นประเภทเน้นความแรงดีกว่าฮะ ลด cool time นิดหน่อยพอ แล้วก็ พวกความเสียหายแรงอ่ะเพิ่มขึ้นไปอีก อันนี้น่าจะดีฮะ <coughs> การใส่ลิงก์พยายามมองหาตัวดาวแดงไว้ก่อนนะฮะ ตัวดาวแดงลิงก์ดาวแดงค่อนข้างที่จะดี ดีกว่าตัวใหม่ๆเยอะเลย ใส่ของ ใส่เป็น Quincy Stand Little จะดีมากครับ ถ้ามีนะ ถ้าไม่มีก็ใส่พวกเพิ่มแรงวิญญาณธรรมดาไป ยาลูกกรยาชูกำลังอันนี้ถือว่าดีฮะ เพิ่มแรงดันวิญญาณถ้าไม่มีก็ใส่เป็น critical ได้ฮะ แต่ถ้าใส่เป็ดไปแล้วก็ใส่ critical ไม่ได้นะ ผมเจอพอดีเลยสแตนลิตเติ้ล โอเคเรียบร้อยเดี๋ยวไปดูการเล่นกัน ก็ขอเล่นในด่านที่มันตึงๆหน่อยแล้วกันนะจะได้รู้ฮะว่า ตัวนี้พอไหวไหม เดี๋ยวไปเล่นในด่านน้ำหอมนะฮะ <coughs> ไม่ใช่ตัวดับน้ำหอมหรอกแต่ว่าเอาไปเล่นในด่านน้ำหอม quest อย่างยากน้ำหอมเล็ก <coughs> นอกจากแคนดิสเป็นสีส้มนะก็ไปเล่นในด่านน้ำหอมสีม่วง ไปเลยอันนี้ก็ยังไม่ได้อัพอะไรนะก็ยังเป็นเวลเขียวอยู่นะไม่ได้เป็นเวลแดงนะ3ควินซี่ <coughs> การโจมตีเป็นเอฟเฟกต์สีเขียวฮะ การพุ่งถือว่าปกติ แต่สายฟ้าออกแนวสวยๆนะภาพสวยอยู่ <coughs> โอเค มาดู skill กัน โอ้ย โอ้ย ถ้าหนึ่งปลาเอ้ยถ้าสองปลาไปด้านหน้า ถ้าหนึ่งพุ่งพร้อมช็อตฮะลักษณะสั้นๆถ้าสามกว้างครับ นะ ถ้าหนึ่งพุ่งพร้อมช็อตเลย ถ้าสองปลาสายฟ้าไปด้านหน้าลักษณะกลมๆด้านหน้าฮะ ก็ตัวเขาไม่ค่อยแรงนะปัจจุบันก็เล่นอาจจะไม่ค่อยได้แล้วก็ต้องเล่นระวังนิดนึงโหเกือบตายเลย ไม่ค่อยแรงฮะก็นับดูแล้วมีแค่ฮิตแรงบวก1ความเสียหายแรง20แรงแค่120เท่านั้นเองนะฮะ แต่เขามีลดค่าป้องกันมา สำหรับ ability นะ คือเมื่อใช้ทำให้ตายแล้วจะเล่นได้ง่ายขึ้นนะสำหรับตัวนี้ ปัจจุบันก็พอเล่นได้ครับก็ต้องใส่ของแล้วก็ต้องอัพกันนิดนึงนะอัพน้ำหอมหน่อย เบิกเนตรหน่อยอันนี้ก็น่าจะพอไหว แต่เดี๋ยวนี้ตัวใหม่ๆมันแรงเยอะมากกว่านะฮะ ตัวนี้คิดแล้วประมาณแรงประมาณ 120% เท่านั้น
いい気になってんじゃねえぞ。
ทำไม ขนตาต้องเป็นช็อตด้วยวะ ปึ๊บ ชอบเอฟเฟกต์สายฟ้านะ เอฟเฟกต์สายฟ้าสวยจัดเลย แล้วก็การแต่งตัวด้วย ชอบท่าสองครับ มันแลแบบปาสายฟ้าไปด้านหน้ามันลักษณะมันสวยดี ก็การเล่นก็ต้องระวังนิดนึง ไม่แนะนำให้ปล่อย auto นะสำหรับตัวนี้ เรียบร้อยครับจบไป ก็ โอเคครับ ก็ พอดูดี แต่ว่ามันปัจจุบันก็น่าจะเล่นไม่ค่อยได้แล้วนะ เล่นได้ก็ต้องอัพกันนิดนึง โอเค ยังไงก็คงต้องฝากคลิปนี้ไว้เท่านี้ด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะ แล้วก็เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมนะฮะ สำหรับวันนี้ก็คงต้องลาไปก่อนเนาะ
สวัสดีครับ